เมียนมากำลังมืดมนค่ะ พิษสงครามทำให้เศรษฐกิจตกต่ำและอ่อนแอ รายงานของ World Bank บอกว่าปีนี้ GDP ของเมียนมาแทบจะไม่โต ที่ผ่านมาการส่งออกติดลบ 13% ค่าเงินจ๊าดอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์มากกว่า 50% เงินเฟ้อพุ่งขึ้นมา 28% ประชากรมากกว่าครึ่งต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เส้นของความยากจน และดัชนีความยากจนกำลังพุ่งสูงที่สุดในรอบทศวรรษ วิกฤตของเมียนมารุนแรงขนาดไหน TheSummary จะสรุปให้ฟังค่ะ เริ่มที่การประเมินอาการของเมียนมาผ่านค่าเงินค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกถึงระดับความเข้มแข็งและอ่อนแอของเศรษฐกิจ ค่าเงินจ๊าดของพม่าอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงนะคะ เทียบกับเงินบาทอ่อนค่าลงไป 43.5% ในรอบ 5 ปี
จาก 1 บาทเคยแลกได้เพียง 48.5 จาร์ดตอนนี้ 1 บาทแลกได้มากถึง 88.59 จาร์ดค่ะ ส่วนเงินจาร์ดเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมากถึง 54%ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา จาก 1 ดอลลาร์สหรัฐเคยแลกได้ 1,496 จาร์ดตอนนี้ 1 ดอลลาร์แลกได้มากถึง 3,247 จาร์ดค่ะ
ก็บ่งชี้ว่าประชาชนขาดความเชื่อมั่นต่อทั้งรัฐบาลและเสถียรภาพของระบบการเงิน ปัญหาที่แก้ไม่ตกของเมียนมามีอยู่หลายอย่างนะคะ คนตกงานเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น สัดส่วนคนจนพุ่งมากขึ้น ขาดแคลนอาหาร และขาดแคลนพลังงาน สัญญาณล่าสุดจากรายงานของ World Bank หรือว่าธนาคารโลก บอกว่าเหตุการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดของเมียนมาตอนนี้ยังอาจจะเลวร้ายกว่าในอนาคตก็ได้นะคะ World Bank ลดคาดการณ์ GDP ของเมียนมาในปีนี้ลง มองว่าน่าจะโตได้แค่ประมาณ 1% เท่านั้น จากก่อนหน้านี้ที่เคยมองไว้ว่า GDP จะมีโอกาสโต 2% จริงๆไม่ใช่ครั้งแรกที่ เมียนมามีปัญหาการเมืองนะคะ ย้อนไปช่วงที่เกิดรัฐประหารปี 2021 ตอนนั้น GDP ก็วูบลงมาถึง 17.9% แต่ว่าครั้งนี้การบริโภคสินค้าการบริการกำลังหดหาย และก็มีการคาดการณ์ว่าผลผลิตทางเศรษฐกิจนั้นจะย่ำแย่ และก็โตต่ำกว่าช่วงวิกฤตในปี 2019 ด้วยซ้ำไปค่ะ ในระหว่างที่เมียนมากำลังติดหล่มเรื่องของการเมือง เพื่อนบ้านก็กำลังโตรุดหน้าไปนะคะทำให้สถานการณ์ภายในยิ่งแย่ลงอีก World Bank บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เมียนมากำลังเผชิญอยู่ก็คืออัตราการว่างงานที่สูง เงินเฟ้อที่พุ่งมากกว่า 28% ทำให้ความยากจนกำลังหยั่งรากลึกเข้าไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดสงครามการนำเข้าสินค้าต่างๆ จากทั้งชายแดนและช่องทางอื่นๆนั้นถูกปิดลง ก็ทำให้เกิดการขาดแคลนสินค้าทั้งอาหารทั้งพลังงาน ทุกอย่างแพงขึ้น ค่าครองชีพก็พุ่งสูงขึ้น ประชาชนชาวเมียนมาก็ถูกกระทบ เนื่องจากว่าเงินก็หายากอยู่แล้วในช่วงที่ประเทศเกิดสงครามกลางเมือง ยังต้องเผชิญกับวิกฤตค่าครองชีพที่ตอนนี้พุ่งสูงขึ้นทำให้อัตราความยากจนของเมียนมานั้นพุ่งขึ้นถึง 32% สูงที่สุดในรอบ 9 ปี มีรายงานของ UNDP ระบุว่าประชาชนเกือบครึ่งหนึ่งของเมียนมาที่มีอยู่ทั้งหมด 54 ล้านคนใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เส้นความยากจนและประชาชนมากกว่า 49% มีเงินประทังชีวิตต่อวันเพียงแค่ประมาณ 76 เซนต์หรือว่าไม่ถึง 28 บาทไทยนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้มาเรียมเชอร์แมนผู้อำนวยการธนาคารโลกประจำเมียนมากัมพูชาและสปป.ลาวบอกว่าการพลัดถิ่นการสูญเสียงานการสูญเสียรายได้ทำลายความก้าวหน้าที่พยายามจะแก้ไขปัญหาความยากจนก่อนหน้านี้ไปแทบจะหมดสิ้นและก็บอกว่าคนยากจนในเมียนมามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 7 ล้านคนซึ่งนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดและอาจจะแย่ยิ่งกว่าช่วงวิกฤตโควิดซะอีกค่ะ นอกจากเรื่องของรายได้ที่ หายไปปัญหาเรื่องของการท่องเที่ยวที่เคยเป็นกำลังหลักของเศรษฐกิจเมียนมาก็ย่ำแย่ลงไปด้วยนะคะเมียนมาเคยเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมวัฒนธรรมประมาณ 3-4 ล้านคนต่อปีตอนนี้เหลือเพียงแค่ประมาณ 700,000 คนเท่านั้นหรือว่าหายไป 80% ก็เสียเครื่องยนต์หลักไปอีก1ชิ้นขณะที่กำลังหลักของเศรษฐกิจนั้นอ่อนแอไปสงครามของเมียนมาก็กดดันการดำรงชีวิตของประชาชนในประเทศมากขึ้นไปอีกแล้วก็กระทบไปถึงการค้าชายแดนทั้งทางบกและก็การเคลื่อนย้ายสินค้าในประเทศ ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาถึงเดือนมีนาคมการส่งออกหายไป 13% การนำเข้าก็หดตัวประมาณ 20% ซึ่งไม่แน่ชัดว่าสงครามจะจบเมื่อไหร่ทางคิมเอ็ดเวิร์ดส์นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสประจำเมียนมากัมพูชาและสปป.ลาวให้มุมมองบอกว่าในระยะยาวการลงทุนด้านสาธารณสุขการศึกษาจะลดลงไปยิ่งไปกดดันให้การจ้างงานและแรงงานคุณภาพหดหายไปเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมการย้ายถิ่นการอพยพกำลังจะมีเพิ่มมากขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ศักยภาพและการเติบโตของเมียนมามีแต่จะย่ำแย่ลงในอนาคตค่ะในสงครามที่ยืดเยื้อนี้ไม่แน่ชัดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะแต่จากข้อมูลที่เราเล่ามาชัดเจนว่าผู้ที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างหมดรูปก็คือเศรษฐกิจและประชาชนค่ะ